สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว SUZUKI CARRY เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็น cargo box แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้บอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยมาก เดี๋ยวพาไปดูภายใน
อ่าภายในนะคะ Carry คันนี้ ภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กิโล
วิ่งน้อยมาก
วิ่งน้อยมากนะคะ รถใช้งานมาน้อยนะ สภาพก็เลยยังดีอยู่อ่ะยังดีนะ พลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ
คือยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
ใช่ เบาะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเบาะอ่าเบาะคันจริงจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ออกสีเขียวๆอ่ะส่วนเกียร์จะอยู่ด้านนี้นะคะ
เบาะหนัง สีเขียว
แอร์คันนี้แอร์เย็นด้วย อ่า แบบนี้เลยนะ คันนี้สภาพดีนะคะ รายละเอียดนะคะ แผ่นเพจนะ รถรับประกันนะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันก่อน
คันนี้เสริมแหนบมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็เดิมๆเลยนะลูกค้าขนได้ใช้งานได้ปกติเลย
อ่ะโช้ค
อ่าคันนี้จะเป็นล้อมีล้อให้ด้วย คือยังใหม่อยู่เลย ยังเป็นล้อใหม่เลยยังมีขีดขีดอยู่เลย ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ อ่าคันนี้
อ่ะ ส่วนตู้คาร์โก้บ็อกด้านหลังนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกัน โอ้ตู้ค่อนข้างดีเลย สภาพดีนะคะ ตู้คันนี้
คือแบบสภาพแบบว่ากริบมากนะคะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยลูกค้า คันนี้ตู้สูงประมาณเมตรเมตรสองเมตรนะคะ ด้านหลังนี้ก็คือซื้อไปใช้งานได้เลยนะ สวยมากนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะคะ อ๋อ ถ้าลูกค้า สนใจจะมาดูรถนะคะ มาดูได้ที่ไหนคะพี่หนึ่ง
อ่าลูกค้าเข้ามาดูได้ที่สหยานยนต์ปักหมุดมาได้เลยนะคะ อยู่ถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันค่ะ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ติดกับ เอ็ม อาร์ ที ด้านบนนะคะ ลูกค้าลงสถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ จะติดกับร้านแบบนี้เลยค่ะ ทางร้านนะคะมีรถมากมายกว่าร้อยคัน อ่ะติดต่อเบอร์โทรด้านนี้ได้นะคะ แล้วก็รถเก๋งแบบนี้ก็มี Xpander นะคะ รถกระบะแบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ จะอยู่ด้านในตัวรถนะ จะอยู่ใต้เบาะแต่ไม่ร้อนนะ
ใช่ ไม่ร้อนไม่ร้อนเขาจะมีซีลของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะ ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย เครื่องจะอยู่ใต้เบาะแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นตัวเก่าเครื่องจะยังจะอยู่ด้านหน้าอยู่เลย
ไม่ร้อนปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัย
แล้วก็แอร์เย็นใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะน้องลูกแก้ว คันนี้ราคาค่ะ
Suzuki Carry หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดาตู้ cargo box ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สีขาว ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ